บ่
นอนปานใจ
โอ้ย
FC ไต้หวันโทรมาหาแม่บ่
อันเพิ่นโทรมาอยู่
เพิ่นโทรมาว่าจังได
เพิ่นโทรมาบอกให้ฟังอยู่ดอก
ครับ
เขาว่าจังไดแม่
เพิ่นบอกให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นขอหาเลขบัญชี
ครับ
ก็เลยเขียนให้เพิ่นไปเมื่อคืนนี้
ครับ
แม่น
ครับ
ก็เลยมาฝันว่า เจ้าไปเว้าบ่เงินรู้สุโส
<laughs>
มองหน้าเหมือนรู้ใจ มองหน้าเหมือนรู้ใจ
แผนกรับสาย
แผนกรับโทรศัพท์
มีรับ
เอาไม่
ไป
เจ้าไปรับไกลๆนะ
มันนี่ก็เลยมาร่องก็เลยมาฝันว่าพญายเล่าหมอมาล้าง
ครับ
เล่าว่าหมอมันดำ
ครับ
มันไม่มีผู้ล้างให้กูว่าซั่นจมทั้งจมทั้งล้างทั้งนั่งคัดหมอ
ครับ
เอาเจ้าบ่ล้างผู้ใดสิล้างให้เจ้า เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าก็ต้องล้างเจ้าก็ต้องเฮ็ดก็เลยวาจั่งซี้บอกเล่าเอาเลิกนั่งขัดถูถูปีนไปปีนมาอยู่หั่นล่ะปีนหมอย่านมันบ่สะอาดสะอาดเราเป็นคนมักสะอาดเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่เรา
พ่อใหญ่คือไผแม่ไก่
พ่อใหญ่คือแฟนเก่านั่นล่ะ
โอ้แฟนเก่าผู้เพิ่นให้63มันบ่
แม่น
บุ้ยเพิ่นมาให้ต่องวดเลยบ่
ให้ต่องวดแต่ว่า
เอาเราฝันต่อ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ทันได้มั่นใจก็จะบ่อยากปล่อย
ครับ
แม่นก็เลยบ่อยากปล่อยให้พี่ให้น้องถ้ามันบ่ทันได้มั่นใจ
ครับ
คันมื้อใดมั่นใจก็มื้อเรามาเขียนให้พุ่นละโตเลขจังสิออกมาปล่อย
ครับ
แม่นมื้อเราเขียนตัวเลขออกตัวเลขให้คืองวดบางหันเราเขียนให้
ครับ
เขียนเป็นเลขอันสามไทยให้
เอาแม่เมื่อคืนพ่อใหญ่มาทำอะไรนะ
พ่อใหญ่หมอโอ้พ่อใหญ่หมอ
พ่อใหญ่หมอ
พ่อใหญ่มาให้ล้างหม้อเราล้างหม้อเราว่าหม้อเราดำเราเลือกตะกอนใบลวดนี่มาถู
ครับ
เรานั่งถูอยู่เนี่ยทั้งถูทั้งจมทั้งถูทั้งจมว่าหม้อใหม่ว่าหม้อบ่งามหม้อจังซั่นจังซี่เอา
เอาหม้อมาด้วยเหรอครับเนี่ย
คันเจ้าบ่อั่นขัดผู้ใดสิมาขัดให้เจ้าเจ้าเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวเลยวาจั่งซี้ถ่านเขาก็ซื้อมาให้แล้วเป็นจังบ่เอาถ่านเป็นก็ใส่ฟืนดำซั่นแล้วนั่งขัดทั้งขัดทั้งจมจมหลายก็เลยหายหัวเอาหายแล้วเราก็เลยหันหลังให้เราเครียดแล้วเลยหันหลังให้
ครับ
หมอเบอร์ใดบัดนี้เนี่ย
หมายเลขปุ่นหมายเลขหมอกับเบอร์นี้
ยกขึ้นแม่ยก เนี่ยหมอใบนี้บ่หมอล่างน่ะ
หมอแบบนี้ล่ะหมอใบล่างนี่
ปาด
19บ้านเลขที่51
หันให้เบิ่งเทื่อละกล้องแม่
เออเอาหันให้เบิ่งเทื่อละข้าง
หาเบิ่งสุกคนเด้อแคปหน้าจอไว้เนาะแม่เนาะ เลขอีหยังนี่แม่
เลขอันหมายเลขหมอ
ค่ะ
หมายเลขหมอเบอร์29เบอร์ใหญ่เบอร์ล่าสุดของเรา
ครับ
แต่ว่าเอฟซีเพิ่นว่าว่าหันเว้ามาในโทรศัพท์เพิ่นว่า เอาแม่ นี่แม่น อัน920สิพะนะ เพิ่นว่า
หมอมันม่นบ่
แม่นเพิ่นว่ามัน920 บ่แม่มันเจ็ด29
โอ้แม่
92 90บอกว่า
ครับ
จักแล้วตัวตีเอาโลดเด้อว่าซั่นน่ะก็เลยบอก
เราให้เป็นปริศนาเนาะงวดนี้เนาะ
เราให้มาแบบนี้ แต่ว่าเรียกที่ว่าเราเขียนให้เราบ่ได้เขียนให้เป็นตัวเลข แต่ว่ารออีกก่อนว่าเราสิเขียนให้มื้อใด เราเขียนให้มาเป็นตัวคือจังหวัดว่าหันก็ใครอยู่
ครับ งวดวังหันเราว่าจังใดก็แม่เราว่าอยากได้หยังก่อน
ว่าเราอยากได้อันหมอลำนั่นล่ะจังว่าโทรมาแรงให้โทรไปถามลูกว่า เมื่อคืนมันก็โทรย้ำมาอยู่ดอกลูกสาวนั่นเพราะว่าอั่น เราไปหาลูกเราอยู่กรุงเทพ
ครับ
มันโทรมาบอกคุณแม่ฟัง
แม่นครับหมอลำ
พ่อมาหาล่ะ
หมอลำคือมอเตอร์ไซค์
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ซึ่งหมอลำนี่ล่ะเราอยากได้ให้ลูกเรา
ครับ
มอเตอร์ไซค์กันซื้อระวังว่าคันละหมื่นกว่านี่ล่ะ
ครับ
พ่อขี่ได้ทั้งผู้พรอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
เอาแม่กาย ที่ว่า FC ทางไต้หวัน
แม่กายใส่ขอบัญชีแม่นะ
โอนเงินให้แม่กาย100,000 บาท เข้าแล้วไปแม่กาย
เข้าแล้ว
เข้าแล้วอันบ่
ไปเบิ่งแล้ว
ครับ
ดีใจดีใจ
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง
เอาว่าเป็นเงินเจดำบ่
อีหยังแม่ซื้อว่าจังได
ฮะ
ซื้อว่าจังไดเจ้าของบัญชีเจ๊ดำกาย
เจดำกาย
เขาอีหลีติพี่
เขาอีหลีบ่เขาอีหลีบ่
มื้อนี้วันที่17เนาะ
แม่น
ฝาก
เขาแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
100,000 บาทวันที่3เอาซะละ100,000 บาท มาร่วมอยู่พี่แล้วมันบ่
แม่นเริ่ม
ร่วมยอดแล้วนะครับ เอาถือว่าเข้าแล้วเด้อนะครับ FC ไต้หวันนะครับ100,000 บาทนะครับ
ขอบคุณ มากๆค่ะ
100,000 บาทเข้าจริง ๆ นะครับ
จ้ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
คนที่อยู่ไต้หวัน
บ่ต้องโซ่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับบ่ต้องโซ่ดอกแม่
เอาลงเลยจ้ะ
ครับ
FC ที่ว่าอยู่นอร์เวย์นำนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นก็โอนมาให้
ครับ
เพิ่นอยู่นอร์เวย์
เอาขอบคุณ FC ทุก FC ละแม่
ขอบคุณค่ะ
ใช่นะพ่อนอร์เวย์ก็โอนมาให้บ่
ครับ
ครับ
แล้วก็มื้อนี้ก็โอนมาอีก100,000เนาะพี่เนาะ
ครับ โอ้
ไต้หวัน
บ่ธรรมดานะครับผม
จ้ะ
เพิ่นว่าให้แม่ไก่ซื้อมอเตอร์ไซค์แม่นบ่จ้า
แม่น เราว่าลูกเราบ่มีมอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานเราไปโรงเรียนอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ซื้อให้ลูกเราเที่ยวอยู่กรุงเทพ
ครับ
เราบอกเราไปบอกลูกเราอยู่ กรุงเทพเราว่ามึงบ่ต้องไปซื้อเลยแม่มึง อันนั้นแล้วก็แล้วมึงบ่ต้องซื้อเวลาไปหาให้มันเป่งๆแล้วมันบอกให้ฟังขึ้นน่ะ ไปด่าลูกสาวอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ผู้พร ไปเข้าฝันลูกเล่า
ไปเข้าฝันลูก
โอ้พ่อไปเข้าฝันลูกอีกบ่เดิ
ไปเข้าฝันลูกไปบอกลูกว่าบ่ให้ลูกซื้อรถ
ค่ะ
แล้วให้แม่มึงจัดการเลี้ยงว่าซั่นแม่มึงสัญญากับกูตัวว่าสิซื้อไว้นะ
โอ้ลูกนี่ห้ามซื้อ
อืม
บ่ให้เขาซื้อว่าลูกบ่มีลูกมีกินแล้วบ่อยากให้เขาซื้อ
อืม
นั่นล่ะเราไปเข้าฝันเขาแล้วเขาโทรมาบอกแต่ตัวสอบ
ฟาดคน
ลูกสาวหลานเราไปฉีดแต่ก่อนเราก็แบกลูกเราไปลงน้ำเนาะน้ำเพียงข้อเราก็แบกลูกเราขี่ข้อลงกลางดังเฉยเนาะ
ครับ
น้ำหลายๆเราเฮ็ดสารพัดเฮ็ด
เรามีลูกจักคนแม่ไก่
ลูกเราสองคนอีหนึ่งอยู่ขอนแก่นอยู่น้ำพองอยู่น้ำพอง
ครับ เดี๋ยวนี้คันแม่นซื้อรถสิซื้อให้ผู้ใด
สิซื้อให้อีน้อยอีอยู่กรุงเทพ
ที่อยู่กรุงเทพผู้อยู่กรุงเทพครับเอาก็คงจะได้ซื้อสมใจเนาะนอกนั้นก็แล้วแต่แม่ไก่จะไปใส่ตามอัธยาศัยเด้อ
จ้ะ
นะครับหาโชคหมันงวดต่อไปก็ค่อยจังว่ากันอีกเทื่อนึง
ไปก็จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตัวเลขแม่ไก่ให้ตัวใดก่อน
ตัวเลขแม่ไก่เห็นนี่เอาไม้เลขม29นี่ล่ะ
29เลยที่เอาช่วยอีกได้แม่
92แล้วครับบ้านเลขที่เรา15 51
โอ้
นั่นล่ะบ้านเลขที่
คือบ่เขียนตัวเลขนะ
ถามเลขเล่าเลยบอกคนมา
เดี๋ยว
เขียน 15 ใส่ก้นหมอน้
ซื้อเลขเล่า คนหมอ
ปากกามาอีกทีเนาะ
เขียนใส่ก้นหมอเลยเลขได้บ่
ำค่ะ ได้
เขียนใส่นี่เลยเนาะ
ขียนให้
เอาเขียน
เขียน15ไว้ข้างล่างก็ได้ หรือจะใส่ข้างบนก็ได้
อืม
นี่นะครับ
บ้านเลขที่เราอยู่บ้านเลขที่51
ครับ
อืม
พ่อใหญ่น่ะเราล้างอยู่เราตอดออกไปล้างในครัวพุ่นตอดออกไปแท่งพุ่น
ครับ
ไปล้างหม้อนะ
หมองเราอาบน้ำพุ่นล่ะ
ครับ
เราไปล้าง
ไปล้างหม้อแล้วจมว่าจังไดบ่ล่ะแม่
เราไปล้างหม้อเราจมว่ามันสกปรกว่ามันบ่ว่ามันดำ
ครับ
ดำเพื่อเจ้าของบ่ขัดบ่เปลี่ยนบ่ขัดมันซั่นเราไปให้เรา
เอาไหม
ครับ
แล้วเลยเครียดหันหลังใส่เลยหันหลังให้
อืมบาดแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ยบาดนี่แดงจึงครึ่งเลย เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
กดโทรศัพท์ลงอย่างเงี้ย
เอาโทรศัพท์ลงให้แม่เขาเลย
เอา
แม่นค่ะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
สร้างอันนั่นเพิ่นก็โทรมาถามว่าเลขเล่าชื่อตัวใดแม่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอา2992กับ15 51ได้ลองเบิ่งหามันเข้าว่าซั่น
มื้อใดแม่
เอาเล่ามื้อนี้บ่
ว่าบอกเขาซื้อมื้อนี้ล่ะว่าเลขเล่าออกมื้อนี้แม่นบ่
แม่แหงนหม้อสักหน่อยได้ไหม
เห็นหม้อเห็นหม้อเออ
แหงน ว้าย
เอ็นเอ็นเอ็น
เขียนตัวเลข
เออ
เอาตัวนี้ละถูกต้องแล้ว
นี่นะครับผมถูกต้องแล้ว
โอ้ลมตึงจ้า
เปล่าแห้งนะ
บ่ได้เอาคืนเด้อ
เปล่าทั้งสองเก้า
โอ้เลขงามอยู่เด้อ29
ตัวเลข
2951
ผู้เอิ้นก็ว่างาม
แม่หันหม้อไปทางนี้
092บ่แม่เขาว่าเออ092บ่แม่ว่าซั่นที่เขาว่าเขาโทรมาพิมพ์เขาเมนบอกอยู่ในรถ
ค่ะ
เออ092บ่แม่ว่าซั่นเอามาก็พากันจัดตัวซั่นดอกจับลอตเตอรี่รถตัวซั่นดอกจับลอตเตอรี่ไว้ห้ามมันยังซั่นดอกว่า โทรย้ำแล้วย้ำอีก
เอาอันนี้
กอดหมอให้จักบาทเนี่ยกอดหมอให้จักบาทเนี่ย
กอดเอาก้นขึ้นมานำ
กอดก้นกอดก้นขึ้น
เออ
ตัวนี้ติแม่ตัวนี้แม่นบ่นี่
กอดเอากอดกอดวันนี้กอด มันบังเลยเออ นี่
ตึ้งตึ้งแล้วเนี่ย
เอาพี่น้องสำหรับคนดวงเฮงอยู่แล้ว มักเลขตัวใดสิออกตัวนั้นนะครับ
หันมาทางนี้นะ
จับตามองก็แล้วกันนะครับผม ดวงมันเฮงคนมันมากับดวงเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาศัยดวงเล่านี่ละพี่น้องมัก29ก็สิออก29มัก51ก็สิออก51นะครับรอฟังอีกรอบก็แล้วกัน ว่ารอบต่อไปรอบสิฝันจังไดบ่
หันมาทางนี้จังน้อยทางนี้ทางนี้ได้นี่ละได้ไปพี่น้องได้ไปแคบแคบแคบ
ยางน้ำหมอแอดมินยางน้ำหมอ
หมอใบนี้บ่พี่น้อง ให้พี่น้องบ่แม่แม่บ่
หมอ ราคาล้านได้น่ะ
หมอใบนี้ละแล้วคัดนั่งหมอใบนี้ละ
โอ้แบบนี้เลยติแม่
แม่นหมอแบบเบอร์เดียวกันนี่ละรุ่นละ
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมอ
อลิชาไปแม่
หมอเลียดนี่ละ
จะไป
แกงหมอเลียด
บ่แม่นหมอเงินแสนเงินล้านบ่
แม่นแม่นอยู่บ่
ตัวใดละแม่เงินแสนน่ะนะเบอร์ใดนั่นน่ะเบอร์ใดนั่นน่ะ
29
29 51
เออ57 29
บ่เห็นเลขแม่บ่เห็นเลขเอ็นจักหน่อยเอ้ยกอดไว้เลยบาทนี้คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ให้กอดไว้เลยมื้อนี้
เออกอดไว้แน่นๆเด้อพี่น้องกอดบ่แน่นอย่าให้มันหลุด
ต้องกอดแน่นๆมันบ่แม่
กอดแน่นๆไว้ เกี่ยวไว้คล้องคอไว้ เห็นบ่คล้องให้เบิ่งอยู่เนี่ย
กอดไว้เลยแม่กาย
กอดหม้อกอดหม้อให้แน่นๆตัวนี้
กอดหมอ
ใบนี้สิป้าลำป้ารวย
งวดนี้รวยอีกว่าแม่กายงวดนี้รวย
รวยรวยรวยโอ้ยมันมีเสียง
กอดแน่นแล้วบ่นั่นกอดแน่นแล้ว
เอาไหมเอาไหม
แน่นแล้ว
เอาไหม
รวยรวยรวยงวดหน้า
เฮ้
งวดวันที่ไหนแม่กายงวดวันที่ไหน
เอาเต้นเต้น
วันที่1
อ่ะเดี๋ยวหันมาทางนี้กันแม่
ว่าเป็น
1 มีนา
ตึงว่ะ
แม่จะเป็นบ้าจริงแม่จะเป็นบ้าบ่
บ้านี่ล่ะพาคนได้เงิน
บ้าแล้วว่ากูเป็นคนดีอยู่กูบ้าตัวเดี๋ยวนี้
บ้าถือเลขอ่ะเนาะแม่เนาะ
เนาะก็ว่าจะเป็นบ้า
เอา FC
เรียกว่าใส่เนาะมาปล่อยว่าจะซุ่มอยู่บ้านว่าซุ่มอยู่ร้อยเอ็ดว่า
เออ
ถ้ามันว่ากูเป็นบ้ากูก็ต้องให้มันสื่อจะคนเด้อสิเนาะ
สรุปแล้วมีผู้ถือบ่อยู่ร้อยเอ็ด
จ้ะ
มีผู้ถือบ่อยู่ร้อยเอ็ด
คือเบิดบ้าน
ถือหมดบ้าน
เบิดบ้าน
ถือบ่ถือเลขน้ำบ้า
เนี่ยถือเรื่องน้ำผีบ้า
ถือเลขที่บ้า
บ่เสียตีแต่ว่าหักซื้อนำ
บ่เสียใครว่าถ้ามันบ่เสียบอกมันว่าบ่ต้องให้มันสื่อว่าตั้งน้องสาวไว้
เออ
บ่ต้องบอกมันสื่อซั่น มันได้ผู้ละ 50,000ผู้ละหมื่น 20,000 30,000
ขนาดบอกไว้ซื้อได้นี่
แต่ว่าแม่ไก่มื้องวด36เราก็ว่าซื้อรถล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นดิ
แม่น
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าบ่แม่
งวดนี้เป็นจังไดแม่
งวดนี้ก็เบิ่งรอเบิ่งก่อนว่าเราสิมาเขียนให้ตัวใดเราก็สิฟันธงให้คือเก่าล่ะ
ครับ
อันนี้เรามาล้างหม้อต่องวด
แม่นเรามาล้างหม้อซื่อๆเราล้างหม้อเราหม้อเราดำ
แสดงว่าหมอแม่กายบ่ได้ล้างจักเทื่อ เราเลยมาล้างให้
ล้าง
หันก้นมันมาแม่
เราล้างอยู่หั่นล้างอยู่ผู้เดียวไว้คนข้างกัน
หันก้นมันมามันพ่อล้าง
ขอบคุณค่ะ
พ่อล้างอยู่ดอกมันดำ
9กับ5 29กับ51เด้อพี่น้องค่ะ
ว่าลางคนก็ตีใส่029เด้
อ่า
พิจารณา
คืออยู่
นี่
ผมสิตีใส่920เลยดิ
029บ่แม่หมอก็ศูนย์ว่าซั่น
อืม
เพราะว่าอยู่ในรถบ่หันโทรมา
อืมโอ้นางเอกนางเอกเอาไปยังได้ FC พ่อเข้าใจเราไปบ้านนี่
อ่า
อืม
เงินแสนกับเขาแล้ว
เอาแล้ว
ค่ะ อันบ่ตรงจักเที่ยว
เอองุ่มเอา
รักมาจากเรื่องหม้อ
ยากน้ำหมอหรือว่าหวาน
ขัดบ่ล้างไรบ่เลยมาขัดบ่ล้าง
หลายเลยดำ
ยากอยู่กับหม้อเนี่ย
เอาเบิ่งคักๆ FC
ให้ FC เบิ่ง
หันเด้อพี่น้อง บาแต่แม่กายบ่ขาด
หมอแม่กาย
เอาแม่นางเอกถ่ายรูปจักบาทจักกะเด้อ
แม่ยกโป้งเลยยกโป้งหันมานี่ได้ไหมยกโป้งเออ
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อหนึ่งสองสาม
เอาพี่น้องแคปเอาคนดังพี่น้อง
คนสีดังยังบ่อยู่อีหลีเนาะ
ยังบ่อยู่
ทำอะไรก็ดังทำอะไรก็ดังนะครับ
เสียงก็บ่มีแล้วล่ะ FC เอ้ยสนอกบอก FC ในโทรศัพท์
มากับดวง
หมดแล้วนอน
คนมากับดวงนะครับ
นอนเสียตื่นหนึ่งว่าซั่นดอกเสียงโทรศัพท์ดังกับหูเมียก็ลุกโลดซั่นดอกไปเราไปแม่ได้เราไปแม่ว่าซั่นเพิ่นเลยก็โทรมาถามซุ่มยาย
ฮอดบ่ทันนอนบ่
แม่นว่าบ่ทันได้นอนอยู่
มันนอนถามเลขแล้วที่
ไปเราไปแม่ได้เราไปเรียกว่าซั่นโอ้ยบ่ทันได้นอนจังแม่ว่า
แม่ยกไม่แน่หนูว่าท่านโม
หม้อเงินล้านหม้อเงินล้านนะคะ
แม่ยกโป้ให้หนูไหมเนี่ย
อ้าว
หนูว่าท่านโมโอเคขอบคุณง่วงนอนแล้วเหรอ
แม่ FC ว่าเอาหมอมานำตีว่าซั่น
โอ้ยก็หมอมานั่งงานห้าเพิ่นนั่น
จ้างมันบ่ได้คือกัน
มีหมอ
เอาน้ำมาแล้ว
ไปนอนด้วยไหมแม่
เอาเที่ยวไปแล้ว
แม่
เราเสีย
ห้ามใส่เด้อหมอใบนี้จนกว่าเลขสิออก
บ่ใช่หรอกจนว่าเรียกออกแล้วมันสิใช่
เอาอีแม่กินข้าวไปพุ่นนะกิน
กินแล้ว
ไปให้เยอะๆทั้งหลายเนี่ย
พุ่นน่ะ ตำฮงปิ้งปลา
ที่ว่าสิกินน้ำ
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้า
ำบอกงูกินบ่ได้
ยากนะหมอนี่ล่ะ
เอาหวานนี่เจ๊ตังไว้พี่น้อง
พี่น้องคันมุเจ้าบ่เห็นข่อยมุเจ้าก็คือบ่เห็น29กับ51นี่
อ่า
จะไดไปบ่ถือให้มันรู้ไปเนาะแม่เนาะ
นั่น
กดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชม แม่กินกินกิน
หมอเก้ตังบ่นะ
เอามาพุ่งมันเล็กๆไว้นั่น
เอายกมายกมาให้แม่กายกินข้าวบังดู
ชิมก่อนกลัวมันบ่เผ็ดเลยแม่
เอามือกินแม่มัน
ไปท้ายเอาแม่ไปท้ายเอาหมอแม่หมอเก้ตัง
เดี๋ยวคอยปล่อยคลิปก่อนสิบ่ทันโอปอ
เอ้าหมอนี่หมอเงินแสนหมอเงินล้าน
อืม
ของแม่กาย
เอาบ่แม่นหมอเจ้บ่
บ่แล้วเนาะหมอคอยอยู่หื้นบ่แม่
อันนี้หมอไผ
หมอแม่กาย
ใส่แม่กายบ่มีแม่กายแม่
ยืมมันโอ้ยนี่เด้อีแม่ อันนี้เด้เนาะแม่เนาะ
เนี่ยนี่ละหมอเงินล้าน
ว้าว
หมอเงินล้าน
หมอเงินล้านพี่น้อง
เลขหยังแม่เลขหยัง
9229นี่เริ่มหมอเงินล้านกับ5115
อืม
งวดได้แม่
งวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งหยังแม่
หนึ่ง
เมษา
เมษาจัดมาเด้อ2568ลืมเลยพี่น้อง
จะได้แม่รวย
รวย
รวยรวยยกมือหน่อยแม่ล่ะ
ร
รวย
รวยรวยรวย
รวยยิ้วดังๆกันดูเต้นปะนี่เต้น
ดึง เด้งดึงเด้งดึง
อ่ะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เด้งเด้งดึงคือมือว่านนี่
เอากระเต้นเด้งดึง
ตบหมอ
ดึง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 เอ้เด้งดึงเด้งดึง
63แล้วก็เด้งดิพี่น้อง
แม่กายหมุนก้นมาหมุนก้นมาก้นหมอก้นหมอ
จึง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 โอ้แม่กายนี่
เงินล้านหมอเงินล้าน
ล้านหมอเงินล้าน
อ่ะขอบคุณค่ะแม่กายจ้า
อ่ะสำหรับแนวทางตัวเลขมาแม่กายมากับหมอพี่น้องเมื่อนี่ <laughs> มากับหม้อนะครับผม
บุกบ้านนายฮะนาละมานี่ย้อนเอาหมอมา
ย้อนเอาหม้อไปนี่พี่น้องนะครับ
เอานางลองกินซะอีแม่
มันบ่นั่นปานใด
มันบ่ มันเหี่ยว
มะเขืออ่อน
แต่ว่าผู้เจ้าของเพิ่นกินจนได้เอาผ้ามัดหัว
ตามมัดหัวพุ่นดิ
แต่ว่ามันอ่อนหน่วยนี่
มันหลาย
อ่ะสำหรับแนวทางตัวเลขท้ายคลิปด้วยพี่น้อง FC นะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านแล้วครับ แล้วก็ฝากไปถึง FC ทางไต้หวันน้ำแน่นะครับผมว่าแม่ไก่ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ100,000 บาทสดๆนะครับ แม่กายว่าจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวผู้อยู่กรุงเทพฯ หนึ่งคัน จะเป็นราคาเท่าใดนั่นก็สุดแท้แต่แม่กายจะพิจารณาเด้อแม่กายเด้อ แม่กาย สิซื้อราคาเท่าใดก็สุดแท้แต่แม่กายสิซื้อเด้อ รถมอเตอร์ไซค์น่ะ
จ้า บ่ซื้อราคาแพงหรอก แต่ว่า 17,000 18,000 นี่
ครับ เหรียญ
มือสองนี่ล่ะ
ครับ เหรียญนั่นก็ไว้แต่ใช้แต่สอยของแม่กายนั่นละ
จ้า ไว้แต่ซื้อข้าวกินนั่นละ
ครับผม เอา ขอบคุณเพิ่นครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับ เอฟซีทุกท่าน
ไต้หวันก็ได้
ครับ
ขอให้งวดหน้า ขอให้หลายๆ กว่าเก่าเด้อค่ะเด้อ
เอฟซีทุกคนเนาะ
เก่าทุกคน
พร้อมกับเอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับผม
ทุกคนทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ทางไต้หวัน อยู่ทางพุ้นละ
ทั่วประเทศทั่วโลก
ทั่วโลกพุ้นละ ทั่วอีสาน ภาคอีสาน ครับ ทุกภาคพุ้นละ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มารับเงินแสนอยู่ทางบ้านพลอยห้าแม่นบ่ครับ
มารับเงินอยู่บ้าน
พลอยห้า
ของเงิน
เงิน 100,000 นี่จ้างบ่ให้ลืมก็บ่ได้เนาะ
จ้างลืมเนาะ
จ้างลืม จ้างลืม บ้านพลอยห้าพารวย มาลามานี่แชนแนล
ห้าพารวยเด้อ
ครับผม
พี่น้อง
ครับผม
มาเบิ่งบ้านเพิ่นละ บ้านเพิ่นกำลังงามงาม กำลังสร้างใหม่ก็มี
ครับ ขอบคุณแม่กาย ขอบคุณเอฟซีทุกท่านก็แล้วกันนะครับผม ถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายคลิปเอาให้แม่กายเข้ามา
อ่ะ แม่กาย
ให้เรากินน้ำก่อน
ก้มสิแค้น
หม้อเนี่ยต้องถือมานำเตรียม
แม่ละบ้านน้ำเด้อ บ่ให้เด้อหม้อ
บ่ ไปย่างนำตลาดบ่ได้เด้นี่ เอฟซีหลาย
เอาจับตรงๆ แม่กายจับตรงๆ ถ่ายคลิป
ไปย่างนำตลาด เขารู้ว่าหัวเราะ
หม้อเงินล้าน
จับตรงๆ นะครับ โอ้ แต่ว่าเลขนี่เข้าหลักแล้วเด้อพี่น้อง
เข้าสูตรเลย 2951
เอาถ่ายคลิปนะครับ แคปหน้าจอไว้ รออีกวันที่ใดแม่กายสิฝันอีกมื้อใด
บอกบ่ทันได้ดอกว่ามื้อใด
ครับ
รอให้ผีมาเขียนเนาะ ผู้เล่ามาเขียนให้ก่อนว่ามันสิมาตรงกันบ่
ครับ
ทั้งสามนางคือเก่าหั่นล่ะรอเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม ครับ เอารอพิมพ์รอก็แล้วกันเด้อนะครับผม ครับ เอาขอบคุณแม่กาย ขอบคุณเอฟซีเด้อนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ของเอาลอตเตอรี่ล็อกไว้ด้วยครับเดี๋ยวนี้
เป็นจังไดพ่อ เขาเหมาแผงแล้วบ่
เขาเหมาหมดแล้วบอกว่า
ยับไป ยับไป พ่อเนี่ย ยับไป
เลขหมอว่าจังซี่
แม่พักผ่อนกินข้าว
มันก็เร็วคักเร็วแน่
มันเป็นจังไดกว่า
โทรมาเมื่อกี้เนี่ย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ 29 แผงใหญ่เพิ่งเอาลงอยู่ เขาล็อกไว้หมดเลย ไม่มีเลย
เจ้าของแผงบ่ขายเลยบ่มา เจ้าของแผงเอาไว้เลย
เก็บไว้ เก็บไว้กินเอง
เจ้าของแผงเหมาไว้แล้ว
กินเองเลยเพิ่นเดี๋ยวหาคนไล่กับผู้จัก
เขาเหมาตัวใดก็พ่อไว้
ครับ
ตัวไหนพ่อ
เลข29เลขหมอไม่ยิ่งไก่
โอ้เลขอีหยังก็พ่อ
เลข29ครับ
ว่าเลขอีหยังก็พ่อว่า
เลขหมอไม่ยิ่งไก่ครับหมอเราถือว่าหนึ่งแหละครับ
คนขายลอตเตอรี่เอาเอง
หมอที่ถือว่าหันละ
เอาผู้ใดสิอยากไปโซ่เลขหมอ
ให้พ่อสัวเอาโซ่หมอแม่กายนะพ่อสัวโซ่หมอแม่กายให้นะ
หมอน้อยดีกว่าเราโซ่
จ้า
นี่ละ
โซ่จนอั้นแล้ววันนี้
เป็นยังไง
โซ่จนอั้น
เอายกขึ้นเลยนะพ่อ
โซ่ ตรงๆ โซ่ตัวเลขตรงๆ เด้อนี่
ครับ
อันนี้หมอผู้ใดก็พ่อ
หมอไผ
หมอไม่ใช่ไก่
อันนี้คือของแท้ผู้โซ่หมอแม่กายคือพ่อโสพี่น้อง นี่ของแท้เลยผู้โซ่แล้วครับ
คือใหญ่แท้
หมอไม่ไก่ย้าย
แม่ไก่
หมอกันนอกก็ได้หมอกันนอกก็ได้โอ้ย
หมอเบอร์ใหญ่อยู่เด้อเนาะ
ก็ได้ยินเสียงยังออก
เอาตัวเลขมาเออ
พ่อโสพ่อโสแม่กายนี่เมียผู้ใดเนาะ
จักเรียกไปเนี่ยเรียกไป
เมียพ่อใหญ่เลี้ยงหรือพ่อใหญ่สูงเมียผู้ใดเป็นตะจุบแถบาทจุบจักบาทนี่
รางวัลเด้อรางวัล
จุบไผนี่จุบหมอ
จุ๊บหมอจุ๊บหมอครับ
จุบแน่
พ่อพ่อเอา
ให้รูปกัน
อ่ะจุบให้เบิ่ง
พ่อจุ๊บหม้อให้ดูหน่อยพ่อ
จุบ
พ่อโสจุบหมอแม่กายวะจุบหมอแม่กายแล้ววัน
จุ๊บแก้มแล้วพ่อโทนอาย
พูดนะ
เมียผู้ใดคือหน้าฮักแท้ว่าติ
พ่อโสจุ๊บหม้อนะพ่อเนาะ
หมอแม่กาย
จุบเล่าเนี่ยอย่าหยันแต่เล่าลงเตียงเลย
ลูกมาบอกว่า29ลอตเตอรี่เขายึดไปหมด
เอาไว้ให้ละอีแม่เอาไว้ให้ละ
ตัวงุ้มหัวอีก
29ลอตเตอรี่เขายึดไปหมดแล้ว
พ่อโสหมองุ้มหัวอีกเนี่ย
กะจิบลีกะจิบะจะกี่มองไม่นาน
พอโชว์ตัวเลขกันเนี่ย
นี่ละนี่ละหากินน้ำหมอนะครับ
หมอก็บ่แม่นหมอผู้อื่นบ่พ่อ
หมอไม่ใช่ไก่ครับ
แม่กาย
หมอไม่ใช่ไก่นะครับ
แม่นี่บ่มีหยังมีแต่หมอแม่กายเต็มอยู่
แม่กายยิ้มแล้วบอก
ว่าป้าหมอไม่ได้ขายมันไม่ใหญ่แท้
จะเอาไปก๊อปปี้นะครับว่าถือมาผิดหมอ
มันสิผิดหมอบ่พ่อ
ครับ
ฮะ
หมอแม่กายเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณพ่อโสเขาเมาแพงไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
จังได้แอดมินสิมีค่าน้ำมันสิไปหยิบกันหมดแล้ว